พี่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 รู้ป่ะโรงเรียนของเรากำลังจะมีงานด้วยนะ
ฮะงานอะไรอ่ะ
เอ้า ก็งานเปิดโรงเรียนบ้านบนเขาแก่งเลียงแห่งใหม่ไง
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ้าไหนบอกไม่รู้ไง
อุ๊บ
Where are you going, guys?
ก็ไปโรงเรียนบ้านบนเขาแกงเลียงแห่งใหม่ไง
Where?
นี่ไง อย่าอย่าง
Let's go.
เดี๋ยว ทางนี้ก็ได้ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานเกี่ยวกับอะไรนะ ขออีกที
เราจะจัดงานทอดพระป่าสามัคคี ทำบุญครบรอบ ห้าสิบสาม ปี และฉลองการเปิดโรงเรียนบ้านบนเขาแก่งเลียงแห่งใหม่
เพื่อสมทบทุนปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา
หากท่านใดอยากร่วมติดต่อลงทานหรือเป็นเจ้าภาพสามารถติดต่อได้ที่
รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ คุณครูนพรัตน์สะอ้าง โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า สี่ ห้า เก้า ห้า สี่
เวลา เก้านาฬิกา ตั้งองค์ทอดพระป่าสามัคคี ณ ลานจัดงานโรงเรียนบ้านบนเขาแกงเลียงแห่งใหม่
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีชมการแสดงเปิดงานชุดรำอวยพร
เวลา สิบนาฬิกา พิธีเปิดโรงเรียนบ้านบนเขาแกงเลียงแห่งใหม่
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์
เวลา สิบสองนาฬิกา พิธีเปิดทอดพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา หรือติดต่อมาทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านบนเขาแก่งเลียง ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ See you soon บ๊ายบาย